อุ้ยตรงเด้อพี่น้องใหญ่พี่น้องอู้นครับผม อุ้ย ลายแตกพี่น้อง <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุคนกับผม ก็ได้มาพอกันอีกแล้วกับผมกับคลิปหาอยู่หากินแบบบ้านๆเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็มาเล่นสวนยางครับพี่น้องครับ มาเที่ยวสวนยางเนาะบ่ได้มาโดนครับผมปงใบไม้ไว้แล้วครับผมก็มื้อนี้ก็บ่ได้มาซื่อๆพี่น้อง มาสวนยางนำก็เฮาก็มาหาแนวอยู่แนวกินคือเก่าครับผมพี่น้องมาเบิ่ง นี่ อาหาร สุดยอดยอดสุดครับพี่น้องอาหารชั้นสูงเนาะครับเนาะเดี๋ยวมื้อนี้ผมสิพามาแย่ไข่มดแดงห้างนี้อยู่ต่ำๆอยู่ข้างน้องสาวผมเลยพี่น้องเลยนี่ครับห้างบักใหญ่เลยเดี๋ยวให้แม่บ้านเพิ่นแย่เบิ่งเนาะครับเนาะว่ามันสิมีบ่ครับผม มาเบิ่งนำกันครับว่าเฮาสิได้หน่อยได้หลายเนาะบ่ฮู้ว่ามันไข่หน่อยไข่ใหญ่ปานใดพี่น้องเดี๋ยวมารอลุ้นนำกันครับผมมาลุ้นกันครับเป็นจังไดเนาะ
โอ้ย
เป็นจังได
บ่มีหยัง
อ่ะฮะมีอยู่บ่ทันถึง
อะไร
แย่เบิ่งแย่ไปห้างใหญ่เอา บ่แม่นเขาเมียนไปก่อนแล้วบ่เนาะคือมี
อุ้ยตรงตรงตรง
แม่นบ่
ตรงค่ะตรงตัวนี้
อุ้ยพี่น้องครับผม
เอาไม้เคลียร์ซอยแหน่ ผีตั้งผีเห็นบ่อุ้ย
เนี่ยพี่น้อง
พี่น้องพี่น้องพี่น้อง
ลง
ผีตั้งผีส่วนตั้งผีตั้งใจผี
พี่น้อง
ค่อยๆเด้อ
ครับพี่น้องอุ้ยตรงเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าตอนนี้
มันสิบ่ลงหั่น
คนไทยสิบ่ไหวพี่น้อง
ค่อยๆเด้อค่อยๆให้มันลงให้มันลงให้มันลง
เด้อพี่น้องครับผมอุ้ยพี่น้องดอกเดียวเท่านั้น อู้คากีพี่น้องพี่ครับ
อุ้ยอุ้ยไอ้โตมันสิเหี่ย
เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ
เฮ็ดจั่งใด
เอาแล้วจังไดเนาะเดี๋ยวเด้อ
โอ้ยหยุดหยุดหยุด เฮ็ดแห้งก็บ่ได้เบิ่งเอาไม้ไปเอาไม้ใหม่มาแหน่นะ
โอ้ย เดี๋ยวตรงอยู่เด้อ
ถอดออกซะก่อนถอดออกซะก่อนถอดออกซะก่อน
มันสิคูทีมเลยเนี่ยเห็นบ่
เออถอดออกก่อนเบิ่งประเทศเอง
อุ้ยคักคักคักอีดีพี่น้อง อ้าวของแท้พี่น้องเลยอุ้ย
จักลงบ่ลง บ่ลงมันก็สิอยู่นี่ล่ะ ย่างมา เฮ็ดจั่งใดมันบ่ลง ไปตักน้ำ
พี่น้องเลย ต้นเดียวเป็น10ห้างครับพี่น้อง แต่บ่ฮู้ว่ามีคนเปิดประเด็นไปหรือยังเนาะพี่น้องเนาะ
ไปแย่ไปแล้ว
โอ้นี่ว่าเบิ่งห้างนี่เบิ่งห้างต่ำๆนี่
เดี๋ยวเอาห้างเพิ่มก่อน
โอ้พี่น้องเลย เพียบไปหน่อยเดี๋ยวเราจะมาสรุปผลงานกันครับผมมันลุ่มผมเนาะ <laughs> แต่ก็มีร่องรอยเขาเจ้าแง่ไปแล้วพี่น้องเลย ครับผมห้างมีห้างใหญ่ๆพี่น้องอู้นครับผม เรามาเบิ่งตอนเฮาเทเนาะ เอ้ย พี่น้องเอ้ย ครับ พี่น้องก็ได้มาฮอดบ้านแล้วครับผม ตอนที่ว่ากำลังถ่ายพี่น้องเอ้ย แบตเบิดเลยครับผม ผมลืมเบิ่งครับว่าไอ้โทรศัพท์บ่มีแบตเนาะครับเนาะ นี่พี่น้อง เฮาก็ได้มาละ เฮาแบ่งมาส่วนหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ อีกส่วนหนึ่งเฮาเก็บไว้ครับผม สิเอาไปฝากไอ้พี่น้องที่ว่าเฮ็ดงานอยู่ทางเหนือเนาะครับเนาะ สิไปเยี่ยมเพิ่นครับผม นี่ครับ เฮาก็ได้มา ไข่กำลังแบบตรงเนาะ บ่ทันละเป็นไอ้แม่เป้งพี่น้องเอ้ย กำลังนี่ครับผม เดี๋ยวครับ แม่บ้านกำลังเตรียมเครื่องครับผม เริ่มใส่ไปเลยเนาะ ใส่หยังเนี่ย
หอมรวม
หอมรวม ขั่วหัวหอม ขาดบ่ได้หยังก็น้ำปลา น้ำปลาชูรส <laughs> ข้าวคั่วพี่น้องครับผม อันนี้บักพริกผง ฮะ บักนาว ก็แบตเบิดพี่น้อง ก็มาเติมแบตครับผม แล้วก็มาถ่ายตอนเฮ็ดกินเลยเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เอาไว้ให้ลูกสาวครับผม อันนี้ให้กินกันสองคนเนาะพี่น้อง ซ้ำนี่ก็อู้จุกๆ แล้วครับผม อันนี้น้ำปลาร้า จักอิหยังบุ เฮาบ่ฮู้ เฮาบ่ได้ เพิ่นบ่ได้จ่ายให้เฮาเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เฮาก็บ่ได้โปรโมทให้เพิ่นครับผม ต่อไปก็คือผงนัวพี่น้องเอ้ย ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย ครบเบิดแล้วบ่ โอ้ เหลือบักพริกหน่อยพี่น้อง ใส่พริกหน่อย ใส่จักหน่อยครับ เพื่อความแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ สร้างสีสันพร้อมพี่น้องเอ้ย เป็นมื้อแรกเลยเด้อพี่น้องเด้อ ที่เฮ็ดกินครับผม บ่มั่วแม่นบ่ไปสวนยางพี่น้อง บ่ได้ไปโดนแล้วครับผม ตั้งแต่ย้ายงัวไปฝั่งนาโนนเนาะ ก็บ่ได้ไปเลยครับผม ไปก็พอดีได้แนวอยู่แนวกินพี่น้องเอ้ย คนบ่บัดนี้ พี่น้อง คนครับ เอ้ย จวดจาดนะพี่น้องเอ้ย เป็นตาแซ่บครับ
ใส่พริกอีกบ่
ใส่ก็ได้ มักเผ็ดอยู่แล้ว เอ้ย พี่น้องเอ้ย
ใส่พริกอีกจักหน่อย
จวดจาดพระนคร เอ้ย คักปานหยังมาดิ ลายแตกพี่น้องเลย <laughs> โอเคครับผม ก็ประมาณนี้ครับพี่น้อง ก็เดี๋ยวเราจะไปตอนกินนะพี่น้องเนาะ ก็ประมาณนี้ครับผม พี่น้อง วันนี้ลงจานนะพี่น้องเด้อ ทีเด็ดพี่น้องเอ้ย จวดครับผม เป็นตาแซ่บน้ำลายแตกครับผม ก็ประมาณเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะครับพี่น้อง วันนี้มากินข้าวกันเนาะพี่น้องเนาะ ก็กินบ้านๆ ครับผม ก็ปิ้งไก่ปิ้งปลาครับผม แล้วก็ที่เด็ดเฮากันนี่แหละครับผม อาหารชั้นสูงเนาะพี่น้อง <laughs> ยำไข่มดแดงครับผมพี่น้อง มาพี่น้อง วันนี้กินข้าวกันนะครับเนาะ ก็ประมาณนี้ ก็ขอบคุณหลายๆ ครับผมที่รับชมคลิปนะครับเนาะ ก็เดี๋ยวเจอกัน EP หน้าครับผม สำหรับ EP นี้ก็ลาไปก่อนครับ